ต่อ
หุย
เลี้ยงด้วยเลี้ยงต้มไก่
ฮะ
มีเลี้ยงต้มไก่ด้วย
เฮ้ย
โอ้มีเลี้ยงต้มไก่ด้วย
มีต้มไก่ด้วยเหรอ เฮ้ยหนาหายใจบ่ทันเด้อ ให้ข่อยหายใจให้ท่านแน่
เออแลกมือแลกมือแลกมือ
อืม
ระวังนิ้วด้วยระวังนิ้วระวังนิ้ว
โอ้แค่
นิ้วก้อยฝากไว้ก่อนนิ้วก้อยนะฝากไว้เด้อ
ให้เงินล้านให้ลุงไปเลย
ระวังนิ้วด้วยระวังนิ้วด้วย เออเออ เออเออ นะฮะจากแปลงหนึ่งเราก็ย้ายมาแปลงสามนะฮะเกิดการย้ายฝั่งแล้วนะฮะ ม่วนกรุ๊ปกันเลยทีเดียวนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมอย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Skin ที พี Coffee ที พี พัสโซพัทเมตากูแคนนะแล้วก็ใหม่ล่าสุด ที พี โกโก้นะครับผมศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนั่นเองเนาะนะ ขอบคุณนะครับ
เร็วมากเลยป้าดา
อ่านะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านนะฮะที่เหลือขออนุญาต นะครับหยุดการเก็บข้าวแล้วนะฮะเดินทางกลับสุรินทร์นะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนะ พาคุณแม่ไปหาหมอนะครับ นะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ
โอ้มีการเอาเคียวไว้ตรงบ่าอีก เอฟ ซี อาชีพมากเลย ย้อยย้อยเพราะเต้นบ่ ย้อยเพราะเต้นบ่
ถ้าข้ามันไม่ฟ้อนอ่ะเหี่ยวแรง
ในท้ายคลิปนี้ ในท้ายคลิปนี้ใน เอฟ ซี นะฝากผลิตภัณฑ์ในเครือ โฟมคุณฟ้าด้วยนะครับ ครับไม่ว่าจะเป็น ที พี สกิน ที พี ที พี เซรั่ม ที นะผลิตภัณฑ์ คอน ที ช่างภาพครับ นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอ้ย เอฟ ซี ห่อนหลายเหงื่อ น้ำมันพายหยดแล้วนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้น้ำมันพายยายหยดติ้ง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 เลยนะคะ เอฟ ซี น้ำพายน้ำมันพายหยด โอ้ย ห่อนแห้งหลายเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำมันพายหกแล้ว มันย่อยปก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  ปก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 แหละพี่น้องเอ้ย
สนุกสนานไปด้วยกันนะคะ ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะเห็นความจริงแล้วนะคะ ใกล้จะเห็นความจริงแล้วเด้อ
ดูเหงื่อยายนะคะ เอฟ ซี ดูเหงื่อ ดูเหงื่อดูเหงื่อ ร้อนขนาดไหนดูเหงื่อนะคะ ดูเหงื่อ ว่ามันร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหมดูดูดู ร้อนมากค่ะ เอฟ ซี จ๋าร้อนสุดๆเลยนะคะ ห่อนแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากรู้ว่าเมื่อยบ่